ไหนไปนี่แหละถามกินเอากินนะกับ plan ปีนี้ของ Billkin Entertainment ค่ะเป็นยังไงคะธุรกิจของเรา
ก็ ปีนี้ก็จริงๆทั้งทั้งปีก็มีมี plan นี้ค่อนข้างค่อนข้างชัดหมดแล้วครับผมหมายถึงว่าตั้งแต่ช่วงช่วงนี้เนาะช่วงเดือนหน้าอะไรเงี้ยช่วงกลางปีช่วงครึ่งปีหลังอะไรเงี้ยจริงๆก็มีทำในไทม์ไลน์มันก็จะมีแบบเหมือนกับว่า bookmark ใหญ่ๆไว้แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆแบบปล่อยออกมาเดี๋ยวจะแบบไม่ตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเรามี plan year ทั้งปีเลย
ใช่ครับปีนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างเต็มปีแล้วครับ
เราต้องเอาแผนเอาแผนงานไปกลางคู่กับพีพีกฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยไหมว่าจะไปด้วยกันได้ไหมหรือยังไง
ก็ก็ทำด้วยกันครับหมายถึงว่าจริงๆแล้วพอพอทีมงานเราเป็นทีมงานเดียวกันเราก็ช่วยๆกันคิดช่วยๆกันทำช่วยๆกันแบบตัดสินใจอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะโปรเจกต์ใหญ่ๆของปีนี้ฮะสำหรับของของทางบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์
อะไรนะครับ
โปรเจกต์ใหญ่ของปีนี้ที่แบบว่าจะต้องแบบว่าเออได้เห็นกันแน่นอน
ผมว่าเร็วๆนี้คิดคิดว่าคิดว่าทุกคนน่าน่าจะได้รู้แล้วแล้วก็แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะน่าจะชอบแล้วกันคิดคิดว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วหมายถึงว่าเป็นการอุ๊ยไม่อยากเล่าเลยอะไม่อยากเล่าเลยก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วกันนะครับแล้วก็แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะน่าจะรอคอยรอคอยโปรเจกต์แบบนี้อยู่
รู้สึกไงหลายคนมองว่าเราเล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องเรา
โอ๊ยเราผมเป็นในในในวงการนี้นะผมก็เป็นแค่
โหถ่อมเขาไปอีกลูก
ศิลปินตัวเล็กๆเป็นนักแสดงคนเล็กๆที่หาเช้ากินค่ำหาเงิน
ชีวิตดูไปนะเนี่ย
ตอนเช้ากินข้าวตอนเย็นนอนนิดนอนหน่อยแล้วก็ออกไปเริ่มวันใหม่
อ่า
เออวงเวียนชีวิตแล้วนะ
วง วงเวียนชีวิตผมมันมีแค่นี้แหละคือผมออกมาทำงานตอนเช้าหาเงินมากินข้าวตอนเย็น
อ่า
แล้วผมก็ออกไปทำงานใหม่อีกวันหนึ่งชีวิตผมมันเนี่ยวันต่อวันต่อวันนี่แหละครับพี่
เออแต่หลายคนมองว่าโปรเจกต์เรามันตะโกนตลอดเลยนะออกมาแล้วคุณแบบวู้ว้าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
เออ
เออคนจะว้าวตลอด
ก็กินเยอะอะครับก็ต้องหาเยอะ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
ก็ก็ผมว่าพอเราพอเราเริ่มเติบโตขึ้นเริ่มแบบมีอิสระมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีประสบการณ์มากขึ้นเราก็เราก็อยากจะมีพัฒนาการในในในงานของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราทำทำอะไรเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะลงไปหยิบจับในพื้นที่ตรงอื่นที่เราไม่เคยทำบ้างหรือว่าทำสิ่งที่เราเคยทำให้มันไปไกลขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันเริ่มจากที่เราชอบหรือเริ่มจาก research จากแฟนๆว่าเขาชอบอะไรในความเป็นเราหรือว่ายังไง
ผมผมว่ามันก็ก็สองทางนะครับสองทางอะไรเงี้ยก็ก็จุดเริ่มต้นมันคือสิ่งที่สิ่งที่เราชอบนั่นแหละสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วตรงตรงที่เราไปอะไรเงี้ยมีมันมันสามารถเกิดขึ้นจริงได้ไหมแล้วหมายถึงว่าในเชิงของการการปฏิบัติอะไรเงี้ยมันมันมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างผมว่าทุกๆอย่างมันมันก็ถูกมาคิดร่วมกันก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเงี้ยครับ
หลายคนอยากเห็นบิวกิ้นเป็นศิลปินระดับระดับโลกสักครั้ง
โอ้สาธุครับถ้ามีโอกาสก็จะยินดีมากครับผม
ตอนนี้เรา plan เราไปเป็นระดับ top star ขนาดนั้นไหมบิวกิ้น
ก็ผมว่าผมว่าโลกโลกทุกวันนี้มันก็มันก็เปิดโอกาสให้เรา ไปสู่จุดนั้นได้ได้ได้ง่ายขึ้นกว่ากว่าในยุคก่อนๆนะสำหรับการเป็นศิลปินไทยหรือศิลปินเอเชียอะไรเงี้ยผมว่าเราก็จะเห็นแบบศิลปินเอเชียบางบางบางท่านที่เขาก็เหมือนกับว่าสามารถไปเป็น global star ได้จริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ อาจจะมองเห็นลู่ทางมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ผมว่าหมายถึงว่ามันก็ยังต้องการความสามารถแล้วก็ องค์ประกอบอื่นๆอีกเยอะอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าถ้าถ้าเรามีโอกาสที่เราสามารถวันหนึ่งเราจะทำตัวเองให้เต็มที่แล้วเราไปสู่จุดนั้นได้ผมว่ามันเป็นจุดที่ทุกๆคนอยากอยากจะขึ้นไปถึงอยู่แล้ว
แต่ใจเรามันพร้อมไหมที่จะก้าวไป
ได้รวมจองมาเออ
จุดนั้นแบกรับได้หลายๆอย่าง
ใจผมอะนะครับก็คือ
เออ
ผมตื่นเช้ามา มองไปทำงาน หาตอนเช้า กินตอนเย็น
เออเอาอีกแล้ว
แค่นี้ผมก็อิ่มใจแล้วครับผม
อาทำทำอีกแล้ว
จริงๆชีวิตเรามันต้องสู้ขนาดนั้นเลยไหมหรือว่ายังไงเนี่ยถ้าจะดึงดราม่าขนาดเนี้ย
ชีวิต ชีวิต ชีวิตผมมันก็มันก็
เออ
มันก็แค่นี้แหละพี่
โอ
ตัวอีก
้
ผมก็
แล้วอ่ะ
ทำงานเป็นเหมือนกับมดงานตัวหนึ่ง
เป็น
ที่
แต่เงินในบัญชีลดล้นนะ
เอ่อ อุ้ย
เออ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นอันนั้นถ้าเงินล้นต้องอ่าฝั่งคุณพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ครับผม
ทำไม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 บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์
เดี๋ยวเขาก็ซื้อรถใหม่เดี๋ยวเขาก็ซื้อของใหม่เขาก็แต่งตัวแบบเต็มที่อะไรเงี้ยผมก็
อ่า
หาตอนเช้า
อ่า
กินตอนเย็นผมก็มีความสุขแล้วครับผม
แล้วทำไมบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์มันมันสู้พีพีมัน
กินไม่ได้เหรอ
เอนเตอร์เทนเมนต์ไม่ได้คือยังไง
สู้สู้สู้ไม่ได้ครับผมสู้ไม่ได้เพราะว่าผม ผมก็ทำงานแบบ สมถะครับผม
อ่าทำไม
สมถะแบบอยู่แบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
เพราะ
สร้างบ้านแต่พอตัว
พอมีพอกิน
พอมีพอกิน
จริงๆเรามองเขาเป็นไอดอลมาถ้าเราจะต้องทำงานอย่างเขาแล้วมีความอู้ฟู่อย่างพีพีเอนเตอร์เทนเมนต์
โหพีพีเขา เก่งกว่าผมเยอะแล้วเขาก็มีต้นทุนที่ดีกว่าผมเยอะแล้วเขาก็ เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่กว่าผมเยอะ
อ๋อ global global อ๋อ
เขาเป็นถึง global star ที่แท้จริงเขาแบบไปทำงานกับแบรนด์ระดับโลกเป็น ambassador แบรนด์ระดับโลกผมเนี่ยก็เป็น
หาเช้ากินข้าว
มดตัวเล็กๆมดตัวเล็กๆที่หาข้าวกินไปวันๆเท่านั้นแหละฮะครับผม
บริษัทเราเอาไปซื้อลูกของ
อะไรนะฮะ
อะไรนะ
<laughs> อ๋อก็ตามโอกาสตามโอกาสครับผมตามโอกาสใช่
อ่ะแต่เร็วๆนี้จะมีแล้วเพลงที่จะปล่อยออกมา
เร็วๆนี้จะมีเพลงครับผมก็คิดว่าภายในเดือน วันนี้วันที่ไหนนะ
วันนี้วันที่หนึ่งสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดมกราแล้ว
เดือนหน้าครับเดือนหน้า
ก็พรุ่งนี้ไง
เออวันนี้พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้หนึ่ง
พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
โอ้โหอยู่อยู่ในเดือนหน้าแล้วกันแต่ว่าจะเป็นจะเป็นช่วงไหนก็ก็ผมก็ขาดจากการปล่อยเพลงมานานแล้วตั้งแต่ช่วงเอ่อตุลาพฤศจิกาอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ปล่อยเพลงใหม่สำหรับปีนี้ครับผม
เออ เพลงนี้จะเป็นไง based on story based on story ของตัวชีวิตตัวเองหรือเปล่า
ก็ยัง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 คงวิธีการคอนเซปต์การทำงานแบบเดิมนะหมายถึงว่าเราก็ เราก็ หาเรื่องราวที่เราอยากจะเล่าความรู้สึกที่เราที่เรารู้สึกว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบำบัดตัวเองแล้วก็เล่ามันออกมาผ่านเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็พยายามจะหยิบเรื่องราวที่มันอยู่รอบๆตัวเราความรู้สึกที่มันอยู่อยู่กับตัวเราเนี่ยออกมา อ่าทำเป็นเป็นเป็นงานที่มันเป็นเพลงที่เราก็ทำมันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแต่ก็ยังเป็นวิธีการแบบนั้นอยู่ครับ
ยังเกี่ยวโยงกับเรื่องความรักไหมเพลงนี้
ก็ยัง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 เกี่ยวโยงกับเรื่องความรัก
อ่าฮะ
แต่หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้แบบอยู่ในอ่า อี พี Love Apprentice ที่เหมือนว่ามันจะเป็นความรักแบบช่วงแบบ วัยวัยใสอะไรเงี้ยผมว่าตอนนี้มันก็ มันอาจจะอยู่รอบตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่ามันอาจไม่ไม่ได้เป็นประสบการณ์แบบโอ้โหณ moment นี้ขนาดนั้นแต่หมายถึงว่ามันเคยมีความรู้สึกอะไรที่มันเป็นเหมือนตะกอนที่เราอยากจะเหมือนกับว่าสกัดมันออกมาเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
วาเลนไทน์นี้จะชวนคุณ global global star เขาไปฉลองด้วยไหมคะ
จ้า
อะไรนะฮะ
จะชวนคุณ global star เขาไปฉลองด้วยไหมคะวาเลนไทน์นี้
ผมไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกครับพี่หมายถึงว่าในวันที่ยิ่งใหญ่อะมันก็เป็นวันของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ส่วนมดงานตัวเล็กๆของผมอะ
ว้า โอ้
มันก็อยู่ตรงมุมตรงนี้
อ๋อมุมนู้นมุมนี้มุมนี้
เขาก็ไปอยู่ในพื้นที่ของเขาเฉิดฉายของเขาผมก็เป็นมดงานตัวเล็กๆที่มองเป็นเหมือนแบบก้อนดินก้อนหนึ่งเท่านั้นเองครับ
โหคือยังไงอ่ะ
ฮะ
วงเวียนชีวิตอีกแล้ว
คือสิบสี่กุมภาเราไม่ว่างหรอ
เออ
มันผมว่างครับผมผมว่างผมว่างนะฮะทุกคนผมว่าง
แต่ว่าเขาเขา global star เขาไม่ว่าง
แล้วผมก็ยังไม่มีงานด้วยนะครับวันที่สิบสี่นะครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าสตาร์เขาโทรมา
ก็ผมว่างผมก็ไปไหนก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นแค่มดเราไปไหนมันไปไหนมันก็เป็นเรื่องเล็กครับผมใช่เดินไปไหนก็ไม่มีใครสนใจโดนคนเหยียบตายไปก็ไม่มีใครสนใจหรอกฮะ
โอ้โหอันอันนี้ฝากบอกใครไหม
ฝากฝากฝาก
อะไรนะฮะ
บอกใครหรือเปล่าอันเนี้ย
บอกใครเนี่ยฝากบอกใครเนี่ย
อันนี้ฝากบอกถึงใครไหม
อะไรนะฮะ พอพูดลอยๆครับเป็นงานแบบแค่แค่เล่าให้ฟังมากกว่า
เออทำไมทำไมวันนี้เขาตัดคอเก่งจังเลย
อะไรนะฮะ
ทำไมเขาตัดคอเก่ง
ไม่ไม่หรอกฮะเขาเขาเขาอยู่ตรงนู้น
global star
อ๋อเขาสูงอ่า
น่ะผมอยู่ตรงนี้อ่ะแบบ
อันนี้
ผมไม่กล้าจะไปแตะเขาหรอกฮะ
จริงๆวาเลนไทน์นี้เราเหงาไหม
อะไรนะฮะ
เหงาไหม
เราเหงาไหมวันนี้
ก็ว่างครับผมก็ว่างยังว่างอยู่ในคิวไม่มีอะไรใช่ไหมว่างนะ
ตอบให้ตรงก่อนเหงาหรือไม่เหงา
เหงาหรือไม่เหงา
อะไรนะฮะ
เหงาหรือไม่เหงา
เอาเป็นว่าว่างแล้วกันฮะอ่ายังว่างอยู่นะฮะ
อ่า แสดงว่าวาเลนไทน์ไม่มีเหงาด้วยบิวกิ้น
ว่างๆอย่างว่างๆอย่างเราทำอะไรในวาเลนไทน์
ใครชวนไปไหนผมก็ไปหมดเลยฮะเพราะผมเป็นแค่มดตัวเล็กๆที่ผมไปไหนก็ได้
อ่า ว่าจริง
วันนี้ได้
เออเดี๋ยวทำงาน
อ่ะมีคนติดลูกค้าโทรมาพอดีเลย
ที่คน เยอะบอยทำงานอีกแล้ว
เออ
เป็นงานอะไรนะ
ครับเออแต่อาจจะยกเลิกคิวพักผ่อนแล้ว
ใช่
กี่โมงอ่ะกี่โมง
อ่า
เออมี
อ่ะรับสิ <laughs> รับสิ
คือสิบสี่กุมภาไม่ได้ล็อกคิวไว้ให้ใครเป็น
เพราะเพราะถ้าผมไม่ได้ทำงานตอนเย็นผมก็จะไม่มีข้าวกิน
ผมก็เป็นมดตัวเล็ก
อ่า
ไงผมต้องหาตอนเช้า
ไปกินตอนข้าว
กินตอนค่ำ
เออ
นี่เป็นคอนเซปต์ของการใช้ชีวิตครับผม
เออ
ฮะ
สรุปว่าวาเลนไทน์
งานหรือ
ถ้าดูแล้วมันไทย
อะไรนะฮะ
จริงๆเรามันไม่มีงานหรือเราล็อก
เอาจริงๆเลยนะพี่
ไปทำทำไป
มันไม่มีงานครับผม ไม่มีงานฮะ
เตรียมของขวัญยังวาเลนไทน์บิวกิ้นเตรียมของขวัญหรือยัง
อะไรนะฮะ
ต้องกล่องแดงไหม
ของขวัญวาเลนไทน์เหรอ
ต้องกล่องแดงไหม
อ่า
โอ้โหกล่องแดงมันธรรมดาสำหรับเขาไปแล้วมั้งเขาเป็นถึง global star ของในช็อปนี่เขาไม่ใช้แล้วเขาต้องใช้ของบนรันเวย์แล้วซึ่งผมเป็นมดผมไม่มีสิทธิ์ไปเดินบนรันเวย์แล้วผมเดินแต่บนดินนี่แหละ
เออ
โอ้ยวันนี้แบบ top form มาเนี่ย
เออต้องบอกมากจริง
วันนี้วันนี้ได้หลายมีมเลยนะวัน
ฮะ
เออ
นี้
เออ
เออ แล้วเตรียมตัวหรือยัง
แล้วจริงจริงๆถ้าต้องถ้าสมมติถ้าต้องซื้อของให้เขาในวันพิเศษอ่ะมันยากมาสำหรับถ้าพีพีคือโจทย์
เอาเอาจริงๆเลยนะครับเอาจริงๆคือไม่ยากก็คือเราอยากให้อะไรเราก็ให้เขาแต่หมายถึงว่าเราเราให้เขาจาก
ให้เลย
จากใจผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว
ใจมดๆของเราเหรอ
ใจของมดตัวเล็กๆที่แบบอาจจะคีบแบบเศษอาหารอะไรเล็กขึ้นไปให้นางพญาอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เป็นวัฏจักรชีวิตของผมนี่แหละ
เอ็นดู
ครับผม
อ่าโอเคนะโอเคเพราะว่าเดี๋ยว
โอเค
Bbillkin ต้องไปกินข้าว
ไว้ใช่วันนี้ผมมาผมมาทำงานแล้วผมมาหาตั้งแต่เช้า
เย็นแล้วจะไปกินข้าวทำงานแล้ว
อ่ะ
ตกค่ำผมจะไปกินข้าวแล้วใช่วันนี้ว่าจะกินเออเป็นข้าวคลุกเอ่อน้ำปลาซะหน่อย
กินข้าวอ่า อ่า
อาจจะได้ไข่ต้มสักครึ่งฟองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มดตัวเล็กๆแล้วแต่งาน
มดตัวเล็ก
มดตัวเล็ก
สองวันติด
ๆใช่ก็ก็วันไหนไม่มีงานก็ไม่ได้กินข้าวครับผมใช่
เพราะเดี๋ยว Bbillkin ต้องรีบไปกินข้าวแล้วนอนพรุ่งนี้ตื่นเช้าทำงานอีก
ใช่ต้องตื่นเช้ามาทำงานเพื่อที่จะหาไปกินคืนพรุ่งนี้อีกทีนึง
แต่อยู่ดีคือมีงานทุกวันนะกลางวัน
เลยทำให้เราอิ่มท้องครับผม
ๆจริงเห็นไหมล่ะ โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ